มันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตา กูว่าแล้วมึงต้องลากกูออกมาทุกครั้งที่งงมึงหักกูมีน้ำเค็มไหลออกมาต้องชูมากอกสุราชนาซุกกับยาแพร่มึงบอกรักแรกมันแยกแยกทางรักมากก็ยากแค่พอบอกแดกแก้วแรกเพื่อทำใจก็สองก็เอาน้ำตาผสมกับเหล้าสีอัมไพก็สามสี่ห้ามึงเริ่มทำตัวน่ารักใหญ่ตะโกนแล้วหนาเพราะแดกมันปากจะเก็บหนักเอาไว้ทำไมพัดตัดรับได้มึงแดกไปจะคิดก็เจ็บมันจะจบทั้งที่ก็ถูกในตอนสุดท้ายก็เห็นตะกูเขาเก็บจนจนดันแล้วเขาเก็บบอกมึงยังไปไหนนะร้านตึกมันหน้าเตะมันไทยนี่บอกคอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันแต่แล้วเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตามันเลยไม่รักหายคอมันเลยอยากดื่มสักแก้วลืมมาเคยเศร้าใจไปสักแก้วไปแล้วจะเริ่มตอนใหม่เอาเอาใหม่แล้วเอามาใหม่แก้วเดิม พอมึงดื่มทีไรเห็นนรกเอาเวทีกูเดินที่เซทีกับใครต้องเรียกมึง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
กะหรี่
สู้อย่างมีสไตล์
และแอบไปทำให้เจนมีเพียงกว่าเอยูแปดหกอากีนะเดี๋ยวก็เอาอีกละถ้าไม่ทันไรมึงเอาอีกละกูเดาอีกนะเดี๋ยวมึงจะเมาร้านเดินไปโคตรเสาร้านแล้วบอกอะไรมึงต้องขู่จะเผาร้านที่เขาจะเดาตามจะเก็บขี้เกียจจะตามจะเก็บเข้าใจว่าคนโดนทิ้งก็อยู่คนเดียวแล้วแต่มันจะเก็บเก็บตำรวจเอาแต่มึงเจอพวกมันตรวจเอาไปบอกใครผมไม่เข้าใจของคอมันแห้งที่คอมันแห้งพอเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่แล้วเขาทิ้งไปเสียใจแล้วแต่คือน้ำตามันเลยไม่รักหายคอมันเลย
ปันตรงนั้น
อยากดื่มสักแก้วลืมมันเคยเศร้าใจคนสักแก้วสักแก้วจะเริ่มตอนใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วเอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันพอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอให้มันชะลอความโศกความเศร้าให้มันบรรเทาความเหงาได้ไหม เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่เฉยใจคนนอนยากดีแก้วนี้สุดท้าย มันก็เป็นตามสคริปต์เดิมที่เราเล่นเราก็จะเล่นทุกวันแล้วก็อยากจะเล่นด้วยวันนี้ใครที่ใส่เสื้อสีดำนะครับชูแก้วตัวเองขึ้นมาครับผม คนที่ใส่เสื้อสีดำ คนที่ใส่เสื้อสีดำกินหมดแก้ว ไม่ได้ต้องกิน ตั้งแต่ไปสาวแต้มกายหาผู้ชาย เออมันตื่นปันดีหน้าต่อฟันฟันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูนะอย่าไปพาไปนะ โอเค มึงมันเหี้ยจริง เสียบนี้ไปต่างหลายคนอาเสียบหลดอาเสียบหลดตั้งห้าหกทีตกใจตื่นมาเสียบนี้ แน่เสียได้จัง เสียได้จัง ตีห้าไปถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี กระซิกกระซิบน่ารักน่าดูเพียงมาอสองทำสนอมามีฟันมาอยู่ว่ามาแต่ถูกลวนลาม ความคิดกระลุดลงปั๊บอาบกมากโดดตักแล้วก็อยากโดน ใจตื่นมาเพียงนี้แน่ เสียว โอเค ไม่อยากพูดออกมาอ่ะมันเป็นคำหยาบคาย อะไรนะ กบมาแล้ว ขออะไรนะ อะไรนะ
Double kill.
เสียได้จัง
Quadra kill.
แก้วนี้สุดท้ายก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งพอเอาไปนอนร้องไห้ลองมาทุกวันตั้งแต่ต้นเท้าทิ้งไปเสียใจได้ มันเลยไม่ได้คอมันเลย อยากดื่มสักแก้วเรื่องมาเธอให้เศร้าใจขออีกสักแก้วเธอแล้วจะเริ่มตอนใหม่เอาไหมเอาไหมแล้วเอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
Dominating.
ขอบคุณน้องกบด้วยนะครับเมื่อดังกบในกะลาเธอปิดตาฉันเอาไว้ ถ้าตัวเธอนอกใจจริงแล้วเธอทิ้งฉันไปเธอทิ้งฉัน ได้ไหมรักใครก็ไปเลย บางทีผมเคยดูกบในเรื่องเคโลนะครับในทุกๆตัวในเรื่องเคโลนะครับไม่เคยมีแบบนี้ อันนี้เป็นกบปลอมนะครับผมกบแบบ <laughs> โอเคกูอยากให้มึงถอดหน้าถอดหัวมากเลยเนี่ยอย่าถอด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 
กูอยากรู้ว่ากบตัวผู้ตัวเมียวะ
ขอบคุณครับอย่าถอดอย่าถอดอย่าถอดเอาไว้กันแหละ เขาคือพี่กบใช่ อะไรนะ อะไรนะ กินให้กินคนเดียวเหรอ เฮ้ยผมว่ากินได้แล้วเพราะว่าผมอะ คอแข็งเหมือนฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ อันนี้ตอนยังไม่เมาแต่ว่าถ้าเมาแล้วผมจะบอกว่าคอแข็งเหมือนควยนะครับผม แต่ว่าพอดีผมยังไม่เมาผมเลยยังไม่พูด ได้ได้เอามาเลยแต่ตอนนี้ผมก็กินอันนี้ก่อนนะครับผมอ่ะขออนุญาตอ่ะเมื่อกี้ผมบอกว่าลูกค้าที่ใส่เสื้อสีดำกินหมดแก้วไปแล้ว ต่อไปอะไรนะ โอ้ตรงนี้ใครใส่สีขาวอ่ะพี่ตาบอดสีป่ะอันนี้สีเทาอันนี้อันนี้สีอะไรเนี่ยสีฟ้าสีฟ้าเทาๆอ่ะเอางี้ วันนี้ใครมากับเพื่อนตัวเอง ชูแก้วขึ้นมาครับ ถ้าคุณไม่กินถ้าคุณไม่กินกับผมนะตอนนี้ถ้ามีแฟนผมขอให้เลิกกับแฟน ถ้ามีคนคุยก็ขอให้เป็นได้แค่คนคุยตลอดไปตลอดชาติตลอดกาลและนานเทิน ถ้าเลิกกับแฟนถ้าเขาถ้าเลิกกับแฟนไปแล้วนะครับผมก็ขอให้แฟนคุณมีชีวิตที่ดีแต่ชีวิตคุณก็ยังย่ำอยู่กับพี่ อ่าอ่าแล้วแต่นะไม่กินก็ได้นะไม่กินก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าใครอยากมีแฟนที่ดีอยากมีเพื่อนที่ดีและอยากมีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตในปีนี้นะครับผมเพียงแค่คุณกินหมดแก้วแค่ครั้งเดียวคุณไม่ต้องไปแก้ชงที่ไหนนะครับผมแก้ชงที่ร้านบ้านเพื่อนบางแสนดีที่สุดอ่ะหนึ่งสองสามกินหมดแก้ว ผมต้องกินคนเดียวด้วยเหรอใจร้ายมากอ่ะ เอาไม่ตอนไหนตอนไหน กินไม่หมดเหรอ ไหนกินไม่หมดกินหมดนะครับผมผมมากินหมดแต่พี่อ่ะให้กินคนเดียวหนึ่งถาดพี่ไม่กินพี่อ่ะตอแหล
Unstoppable!
บอกแล้วว่าด่ามาด่ากลับไม่โกงนะครับผมแต่สิ่งที่พี่เหนือกว่าพี่คือสิ่งที่ผมมีเหนือกว่าพี่คือผมมีไมค์นะครับผมผมด่าเสียงดังกว่าพี่แน่นอนพี่ด่าข้างล่างพี่ไม่มีไมค์ไม่เป็นไร ผมอาจจะได้ยินลูกค้าไม่ได้ยินแต่ถ้าคุณด่าผมลูกค้าได้ยินแน่นอนนะครับผม อะไรนะ ด้วย ไม่ได้เหรอใช่
Rampage.
สภาพพี่มึงดงมึงเดินให้ตรงก่อนและสภาพกูตอนนี้กูก็พูดไม่ถูกแล้วนะครับผมอย่าว่าแต่พี่เดินไม่ตรงผมเองก็พูดไม่ค่อยถูกแล้วด้วยส่วนพี่คนนี้เล่นแต่โทรศัพท์ไม่ยอมกินเหล้ากับเพื่อนนะครับผม ยินดีต้อนรับลูกค้าที่เดินเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วลูกค้าที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม อะไรนะอ๋อบอกลูกค้าก่อนว่าผมไม่ทานเบียร์นะครับผมผมแพ้แอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์แต่ว่าถ้าเป็นเหล้าผมทานได้นะครับผมไม่เคยติดอยู่แล้วสำหรับคนที่ขอเพลง
Killing spree.
เอ่อ ป๋าเมียมาเลยนะครับผม ยังไม่เล่นไม่เล่นช็อต feel อยู่แล้วเล่นเพลงอื่น เอาอยากฟังเหรอเปิด YouTube เออเดี๋ยวเล่นให้เล่นเพลงนี้ก่อนเล่นเพลงนี้ก่อนเพลงนี้สำคัญกว่า Happy birthday to you hey Happy birthday to you hey Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะครับแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาถ้ายังไม่มีแฟนขอมีแฟนเลยนะครับอยากมีแฟนแบบไหนก็ขอให้ได้เจอถ้ามีแฟนที่ไม่ดีก็ขอให้ได้เลิกกับแฟนที่ไม่ดีแล้วไปเจอกับแฟนที่ดีนะครับผม แล้วก็อะไรที่เอาก็เป็นแฟนที่ดีก็คบกันต่อไงถ้าแฟนไม่ดีก็เลิกกันแต่บังเอิญว่าเขาเป็นคนดีไงก็ต้องคบกันนานอยู่แล้วแล้วก็อะไรที่เหี้ยๆขอให้ออกจากชีวิตให้หมดนะครับผมเหลือแต่สิ่งดีๆไว้นะครับ เพื่อนนะไม่หายหรอกอาจจะเป็นมึงที่หายไปจากเพื่อนก็ได้ใครจะไปรู้ ทุกวันนี้ที่เพื่อนเหี้ยลองดูนะว่าเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเพื่อนนะครับผมแล้วก็สุดท้ายทุกคนกล่าวพร้อมกันครับอายุวันโนสุขังพระลัง Happy birthday to you วันนี้ เรามีนักร้องอีกหนึ่งคนด้วยจากสามทหารเสือนะครับผมให้ให้มึงนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ให้มึงนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ให้มึงนั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ชวนหรอกเพราะว่าตอนที่กูร้องมึงก็ไม่ชวนเพราะว่าถือว่าเจ้ากันไม่ไม่ชวนถึงมึงชวนกูก็ไม่ขึ้นเพราะว่าเวลากูมากินเหล้ากูก็ตั้งใจมากินเหล้าไม่ได้มาร้องเพลงนะครับผม โอเคแต่ว่าถ้ามานั่งอยู่เฉยมันก็ต้องกินให้เมานะครับผมโอเคอ่ะสำหรับเพลงนี้ที่ขอเข้ามาเดี๋ยวเล่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับเพลงป๋าเมีย มาเลย ชายังบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เห็ดบาปบ่ลงอีหลี อะไร เออก็เพลงนี้แหละป๋าเมียมาเลย มึงฟัง TikTok เยอะปะเนี่ยฟังแต่ท่อนฮุกเนี่ยอันนี้มันเพลงต้นให้กูร้องก่อน ให้ฝ่าป๋าเมี
Killing spree.
ยมา ส่วนไหมผู้ชายดานหรือเมียอยู่บ้านไอบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียบ่เอาเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา หลอดทันใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยาอย่าส่งพวกเอาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไพ่ให้ไปเป่าสายมาเจอได้ไปนะเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อเอ้ยมาปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับรอรอน้องละว่ามันใช่อย่ามาทดสอบมันพอดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิพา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 ได้เอ้ยย้อนให้ปาเมียมา
Wipeout.
เป็นการกรูที่เสียงแพงที่สุดในโลก มาปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยไอ้ใจบ้าใจบ้าลับลับรอรอน้องละวามันเสย อยากได้อีลีปาเมียพี่มาเลยฮาซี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 โอ้ผิดผิดย้อนให้ปาเมียมาสุดท้ายมาปาเมียมาเลยยังไง ลับลับรอรอน้องละวามันเสย อยากได้อีลีปาเมียพี่มาเลย ได้เอ้ยย้อนให้ปาเมียมา มาขนาดนี้แหละ มันก็ต้องมาแล้ว สำหรับคนที่ลืมหัวซิป แต่งโตมาแฟนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแฟนหุ่นปานดาราโกสิบโตปาโตคือขัดแท้ดออายสบอยากอายตอนบ่น้ำผู้สาวสบอยากอายตอนบ่น้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไฮแท้นอโอ้ ละนอ เฮ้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  กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดตามาพอคือเสียนนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคือเสียนน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้ขอคุณลูกรอลืมหมดสิบลืมหมดสิบโอ้ ละนอเฮ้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 มาเดือด โอ้โอ้โอ้ลืมหมดสิบลืมหมดสิบโอ้โอ้ลืมหมดสิบลืมหมดสิบลืมหมดสิบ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 โอ้ ละนอมาลืมลืมลืมหมดสิบลืมลืมหมดสิบลืมลืมหมดสิบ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  กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบาย เขาเสียนนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวรอเขาเสียนนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปรอยังไงลืมหมดสิบลืมหมดสิบ